สวัสดีครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยได้รับ inspire จากงานหนังสือครั้งล่าสุดมา อย่างมากๆเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาเจอในครั้งกับชี้ดาบพอดแคสต์ซึ่งวันนี้ คือผลจากการที่ผมได้รับ inspire ครับ เรามาอยู่ในฉากใหม่ของ ชี้ดาบพอดแคสต์แล้วเราน่าจะไม่ได้คุยกันแค่13นาทีแล้ว มีคนบอกผมว่า จริงบอกมาหลายคนแหละว่า และบอกมานานแล้วด้วยแหละว่า เขาชอบฟังพอดแคสต์ผม แต่ว่าผมหายไปใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบฟัง มากกว่า13นาที อาจจะด้วยเหตุผลว่า ผมทำ13นาทีเนี่ยใน YouTube ก็ยังสั้นไปเพราะบางคนชอบเปิด YouTube ค้างไว้แล้วก็ทำนู่นทำนี่ไปใช่ไหม ในขณะที่13นาทีอยู่ใน Instagram ที่ผมลงเป็นช่องทางหลัก ก็เสือกยาวไปอีก ผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นกูคงต้องเปลี่ยนทิศทางการทำพอดแคสต์แล้วแหละที่ผมหายไปในช่วง ที่ทำแล้วก็หายไปเนี่ย เป็นเพราะว่าเอาจริงผมไม่แน่ใจว่าทิศทางที่กูทำมาเนี่ยถูก จริงๆทำพอดแคสต์มันสนุกแล้วก็ง่ายสำหรับผมด้วยโดยเฉพาะ13นาทีนะ มันสั้นแต่คิดว่า ประเด็นก็น่าจะยังไม่โดนหลายๆคนและที่สำคัญก็คือ ไม่เคยได้รับคอมเมนต์ใดๆ ก็เลยคิดว่าคงไม่มีคนฟังหรอกมั้งแม่ง แต่ทุกๆงานหนังสือเนี่ยจะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยพี่ผมชอบพอดแคสต์พี่มากหนูชอบพอดแคสต์พี่มากเลยค่ะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่า ถ้า ชอบผมดีใจครับแต่ว่าช่วยบอกผมด้วย เพราะว่าผมต้องการได้รับ inspire แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยล่าสุดผมได้รับ inspire มาเยอะมากๆ แต่ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วก็ได้รับ inspire แบบนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ว่าครั้งนี้แหละอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดเพราะว่า ผมเคลียร์ปัญหาหลายอย่างได้ ครั้งนี้จากงานหนังสือเนี่ยเรามีจังหวะแล้วก็มีเงินเหลือมากที่สุดทำให้ผมเนี่ยมาโฟกัสสิ่งใหม่ได้ไม่ใช่แค่การงานเขียนอย่างเดียวแต่ว่างานเขียนก็ยังเขียนอยู่ก็เล่มซาโดกต้า18บวกกำลังจะออกนะครับก็เลยบอกทุกคนไว้ก่อน สำหรับ การเปลี่ยนใหม่ครั้งนี้จะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเอางี้ดีกว่า เล่าให้ฟัง ก็ มันจะไม่ได้13นาทีแล้วแล้วผมคิดว่าผมจะมาเบนมาอยู่ในทิศทางเล่าประสบการณ์ และเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเข้าถึงคนมากกว่า จากสิ่งที่อยู่ในการ์ดเทล ก็อาจจะเป็นการเล่าเรื่องจาก ส่วนที่ไม่เคยเล่าในหนังสือ เพราะว่าแน่นอนกูเขียนหนังสือไม่ทัน แล้วก็หนังสือมีมิติหลายอย่างที่ผม ต้องใช้เวลาในการจัดการมัน ในการเดินทางแต่ละครั้งเนี่ยผมก็อาจจะกลับมาเล่าในพอดแคสต์นี้เหมือนสมัยช่วงที่ทำ วิดีโอยุคแรกๆ แต่ว่าพอทำยุคแรกตอนนั้นมันคือโควิดปุ๊บเนี่ยมันก็เลยต้อง pause ไปแล้วผมก็ต้องมาโฟกัสการทำหนังสือเนี่ยก็เลยหยุดไป ครั้งนี้เนี่ย ได้รับ inspire จากหลายๆคนไม่ว่าจะ เหล่า influ เอง influ ก็คือถ้าใครได้ไปงานหนังสือครั้งล่าสุดเนี่ย เรามีบูธอยู่ข้างๆฟาโรห์กับหมอตังนะฮะ แล้วก็จะ ทักคุยกันทุกวัน แล้วก็เราก็รู้สึกว่า ถามว่าเขาอยากจะชวนเราไปรายการไหมเขาก็ในความรู้สึกเนี่ยเขาก็คงอยากจะ ชวนแหละแต่ว่า ออเดียนซ์ไม่รู้จักไงว่าเราเป็นใคร ในขณะเดียวกันช่วงที่ผ่านมาผมไปทำพอดแคสต์กับน้องๆช่องติ๊งกับท้องคือ ขวัญใจกับจอมใจ ก็ เรามีประเด็นที่ดีแหละแต่ประเด็นก็ปัญหาคือคนไม่รู้แล้วว่าเราคือใคร ในขณะเดียวกันอินฟูฝั่ง TikTok เขาก็ไม่รู้แล้วว่าเราเป็นใครผมก็เลยคิดว่าสงสัยก็คงจะถึงเวลาสักทีที่เราต้องมาทำเป็นเรื่องเป็นราว ก็คลิปนี้เนี่ยถือว่าเป็นคลิปทักทาย ผมยังไม่เอาประเด็นอะไรมาใส่มาเล่าว่าตอนนี้ผมจัดสตูแล้วนะผมซื้อไฟมาใหม่ ผมมีไมค์ซึ่งไมค์นี้มีมานานแล้ว น่าจะ7ปีแล้วเพราะว่าตั้งแต่7ปีที่แล้วเนี่ยอยากทำพอดแคสต์แล้วแต่ว่ามันยังทำไม่ได้อะ แล้วก็มีการ จัดคอมพิวเตอร์ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีหนังสือชี้ดาบ ที่ใส่ปก เวอร์ชัน10 ปีคุณสามารถสั่งได้ใน Shopee นะครับแล้วก็มีหนังสือเล่มใหม่ซาโตก้า18บวกผมก็จะตั้งตรงนี้แหละเพื่อให้คนเห็นเรื่อยๆว่า กูมีหนังสือใหม่นะ แล้ว ข้างหลังมีไฟที่ผม ซื้อแบบไม่แพงมาติดนะเพื่อให้เกิด rim light ขอบๆนี่คนก็จะเห็นว่ามันจะมี rim light ขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็มีต้นไม้ซึ่งมีอยู่แล้วอันนี้มีอยู่แล้วอันนี้เป็นสภาพห้องทำงานที่ผมใช้เป็นประจำ นั่นแหละ ก็ วันนี้อยากมาทักทายซึ่งไม่ได้กำหนดเวลาว่าจะนานเท่าไหร่ อยากจะมาบอกทุกคนว่าเอ้ยผมจะมาทำสิ่งนี้แล้ว และก็อยากจะมาถามทุกคนด้วยว่า ถ้าเกิดว่าผมจะมาทำพอดแคสต์ในรูปแบบเนี้ยอยากจะฟังเรื่องอะไร ผมจะได้ไปปั้นเรื่องราวเนี่ยมาเล่า เพราะถ้าเกิดว่าไม่บอกผมก็จะอาจจะไม่รู้ทิศทาง ผมก็อาจจะ เล่าตามความแก่ของตัวเอง ซึ่ง คือ การเล่าพอดแคสต์สำหรับผมเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุด ไม่ใช่ว่าจะเล่าอะไร แต่เรื่องที่จะเล่ามันเต็มไปหมดเลย แล้วก็ audience ของเราเองเนี่ยก็เริ่มมีหลายอายุมากขึ้นเรื่อยๆ พยายามหาตรงกลางซึ่งหายากมาก ก็เลยคิดว่าเล่าประสบการณ์จากสิ่งที่ ไม่ได้เล่าหนังสือหรือว่าไม่สามารถเล่าหนังสือได้ก็น่าจะเป็น เหตุการณ์ที่ดี แต่ว่า อยากจะ ฟังจากทุกคนเหมือนกันครับว่า อยากฟังอะไรจากช่องนี้ ก็วันนี้มาแค่นี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปเต็ม จริงๆจังๆวันนี้ลาไปก่อน นะครับ สวัสดีครับ